สวัสดีครับ อยู่กับผม Boss Nooby Channel ครับ หรือเปล่า เออใช่ สำหรับวันนี้ผมจะมาโมมาโปรโมทช่อง เออช่อง best nooby ครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่ อัดคลิปเบสวาที่เขาเหมือนเคยทำกับผมหรือเปล่า ไม่รู้ทีสิไอ้เนี่ยมาเวลซูเปอร์วอร์เคยทำกับผมแน่ แต่หัวร้อนครับก็เลยไม่ทำต่อ นอนสุดมันนะผมแพ้ แข่งรถสุดมันก็ผมแพ้เหมือนกัน ตีเตียงเมื่อไหร่ก็แพ้เขาทำคนเดียวครับ แล้วสุดท้ายโปรโมทช่องผมครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากการโปรโมทนะครับ เดี๋ยวผมมีช่องอีกช่องหนึ่งที่จะมาโปรโมทครับ mixkung นั่นเอง เพราะตอนนี้ mixkung เขามี เออผู้ติดตามตั้งห้าสิบเก้าคน อย่าไปกด เออ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่มิก แล้วก็เฮียเบส แล้วก็ผมด้วยนะครับ สวัสดีสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ